แล้วก็ชั้นเดียวกันค่ะกับที่อำเภอบ้านตาคุ้นจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะโดยชาวบ้านที่อำเภอบ้านตาคุ้นค่ะได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาให้ส่งให้จากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววันค่ะ
ครับ นะครับโดยมีทางด้านของ ที่วัดพรุซี่ใช่ไหมครับน้องอิงออม
ใช่ค่ะที่วัดพรูซี่ตำบลพลูไทยอำเภอบ้านตาคุ้นจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาหายให้จากอาการพระประชวรโดยเร็วซึ่งในพิธีดังกล่าวค่ะมีนายวีรยุทธขนุนนินในอำเภอบ้านตาคุ้นเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ประชาชนรวมในพิธีครั้งนี้ค่ะซึ่งพิธีก็ประกอบไปด้วยประธานในพิธีถวายความเคารพต่อหน้าพระชายาลักษณ์นะคะจากนั้นก็ได้จุดธูปเทียนพระรัตนตรัยพระทรงเจริญพระพุทธมนต์ประธานทรงนำเจริญจิตตภาวนาซึ่งชาวอำเภอบ้านตาคุ้นค่ะก็ตั้งสำนอมในสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและข้อพระองค์ให้จากพระประชวรโดยเร็วเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่ชาวอำเภอบ้านตาคุ้นทุกคนมีต่อพระองค์ทานค่ะ
ครับ